แอนนี่ บรู๊คผู้รักแม่และเป็นตัวอย่างของความรักแม่ที่แท้จริงทำให้เราได้เห็นความสำเร็จของลูกชายที่ฝึกหนักเพื่อผ่านเป็นนักศึกษาวิชาทหาร นศท.ทั้งที่เท้าของเขาเป็นแบนแบบคดทำให้ต้องตัดรองเท้าใส่เพื่อใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แอนนี่ได้โพสต์ภาพของลูกชายของเธอที่เป็นนักศึกษาวิชาทหารพร้อมกับข้อความซึ้งถึงความพยายามและความรักของลูกชายที่ฝึกหนักเพื่อผ่านการศึกษาแม้ว่าเท้าของเขาจะเป็นแบนแบบคดแต่เขาก็ไม่เคยละเลยและยังฝึกหนักเพื่อผ่านการตรวจสุขภาพเพื่อให้ได้รับการยืนยันว่าเป็นนักศึกษาทหาร เธอเล่าให้ฟังว่าเราทำให้มันถูกต้องแม่เราจะได้ไม่ต้องกลัวใครก็ว่าอะไรเราไม่ได้ ความรักและความพยายามของลูกชายทำให้เราเต็มใจเชื่อว่าเขาจะสำเร็จ แม้ว่าเขาจะต้องไม่ได้อยู่กับแม่เป็นเวลา2 ปีในการศึกษาแต่เราไม่เคยละเลยและยังเจอกันได้ทุกวันในเวลาที่เรียนรด.3 ปี แอนนี่เล่าให้ฟังว่าเท้าของลูกชายเป็นแบนแบบคดแต่เขาก็ไม่อยากให้ต้องมาลุ้นว่าเมื่อถึงเวลาตรวจสุขภาพกับแพทย์จะเขียนว่าอะไรจึงเริ่มฝึกหนักเพื่อให้ผ่านการตรวจสุขภาพและสุดท้ายก็ผ่านไปด้วยความสำเร็จทำให้เขามีโอกาสได้รับการยืนยันเป็นนักศึกษาทหาร ภาพและข้อความของแอนนี่ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นและเต็มใจจากแฟนๆที่กดไลค์และแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายทั้งการชื่นชมความดีของลูกชายและความรักและความเป็นแม่ที่แท้จริงของแอนนี่ทำให้เราได้เห็นความสำเร็จและความรักในครอบครัวของพวกเธอ แต่นี่เป็นความสำเร็จที่มีความยากลำบากมากมายทำไมลูกชายถึงต้องฝึกหนักเพื่อผ่านการตรวจสุขภาพและเป็นนักศึกษาทหาร ความเป็นแบนแบบคดของเท้าจะมีผลกระทบอย่างไรต่อการศึกษาและการเป็นทหารของเขาความรักและความสนับสนุนจากแม่แอนนี่มีความสำคัญอย่างไรต่อความสำเร็จของลูกชายความเป็นแม่ที่แท้จริงคืออะไร ความรักและความสนับสนุนของแม่มีความสำคัญอย่างไรต่อการพัฒนาของลูกๆความสำเร็จของลูกๆมีความสำคัญอย่างไรต่อความสุขของแม่และครอบครัวความสำเร็จและความรักในครอบครัวมีความสำคัญอย่างไรต่อสังคมคำถามเหล่านี้ให้เรา เห็นว่าความสำเร็จและความรักในครอบครัวมีความสำคัญอย่างไรต่อสังคมและความเป็นจริงของความรักแม่ลูก คลิกเพื่ออ่านเพิ่มเติมที่ข่าวบันเทิง https://www.thairath.co.th/entertain